ตอนนี้ก็อยู่กับช่องกัปตัน Channel นะครับผมตอนนี้ก็กลับมากับ challenge Ep4 แล้วนะครับผมคือเล่น Free Fire ตั้งแต่ rank แพลตินัมถึงแล้วสูงสุดนะครับผม แล้วอีกเรื่องไหนเหรอครับ วันนี้เราถึง rank Diamond กันแล้วนะผมถือว่าเขาใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นกันสักสองตาเลยนะครับผม โดยการเล่นคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ
ตลกดีนะ ตอนนี้สองเจ้าในโลกกำลังสั่นคลอนแต่ผู้ชายสองคนก็ยังมัวกัดกันแย่งผู้หญิงคนเดียวอยู่ได้
นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ ก็แชร์ด้วยนะครับ
อย่างถึงที่สุดฉันผ่านจนที่สุดไปแล้ว
I've seen beauty. This is not it.
นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับ
ต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
นะ ผมก็จะลงที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ
ดูจากค่าโซน่า พวกมันเจาะอุโมงค์ถึงผ่านก้อนน้ำแข็ง แล้วอะไร โอ้นิซังสามารถยิงหัวรบลาลงไหม ขึ้นข้างบนเลยฉันจะเบนความสนใจจากด้านบนขบวนพวกมันระหว่างพวกนายเจาะเอาฐานจากด้านบนเราจะหาพื้นที่
วันนี้ผมก็จะมาขอสปอยเลยนะครับผม ว่า เรานั้นจะมี รายการใหม่แล้วนะครับ
Does not mean I am blind.
จะมีรายการใหม่ออกมากันแล้วนะครับผม แต่ตรงนี้ก็ขอยังไม่สปอยนะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นความลับแต่ผมรับประกันแน่นอนครับผมว่าเรานั้นจะมีรายการใหม่ออกมาแล้ว
นายนี่ฝึกมาดีจริงๆดีมาก
ขอพูดแค่คำว่าชิปอย่างเดียวนะครับผมที่เหลือก็ต้องหาคำตอบกันเลยนะ
ฉันเป็นนักธุรกิจฉันไม่ต้องใช้มันจะมีคนตายเป็นล้านๆถ้านายปล่อยหัวรบพวกนั้นต้องการอย่างนั้นเหรอเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในใจทั้งชายหญิงและเด็กๆบนโลกนี้
หนูว่าเราเจอคนแล้วนะครับ
พวกเขาก็จะหันไปพึ่งคนที่มีอำนาจนายเหรอ
นะครับ
เปล่าไม่ใช่ฉันแค่นี้นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอก็บอกมาสิถ้าบอกนายก็ไม่ได้ลุ้น
เราก็จะเข้ามาเก็บของเลยนะครับ
เชิญพบอัจฉริยะ
ตอนนี้ผมเราอยู่ในตัวที่มีคนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มากเลยนะครับ นะทุกคน ผมมีคำถามประจำวันมาให้ด้วยนะผมว่าตอนนี้ทุกคนอยู่แรงอะไรกันแล้วนะครับผม
ทุกทีมมาทางนี้ ภารกิจไฟเขียว
โอ้โห
ภารกิจไฟเขียว โชคดีหน่วยโจ
เจอคนกันแล้วนะครับ อุ้ย ลำได้เราตายเลยนะครับผม ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมเพราะผมจับคู่ต่อสู้ไม่ได้ ต่อไป การเล่นเขาต่อไปนะครับ
เชื่อมต่อภาพจานดาวเทียมฉันอยากเห็นทุกอย่างที่กำลังเกิด
ถ้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ
I've seen beauty. This is not it.
ตอนนี้เราก็จะมา AFK นะครับผมโดยการเก็บของที่ทุกคนเขาวางกันไว้นะครับ ตอนเก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของ
ลูกค้าทรูดีแทค89 บาทต่อเดือนกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
ผมก็จะมาลงกับที่เดิมเหมือนเดิมเรื่อยๆเลยนะครับ
I may not be able to use my eyes, but that does not mean I am blind.
ลงกันเลยนะ ครับ นี่เราก็เห็นคนลงกันแล้วนะครับผม เราลงกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงเก็บของนะครับ
โมโนแม็กที่สุดแห่งสตรีมมิ่งไทย
เราจะไปเก็บของกันด้านล่างกันนะครับ
ระดับปรากฏการณ์ฐานท้าชะตาความ
ไปเก็บของกันตรงนั้นกันก่อนเลยนะครับ
รอชมมากกว่า 17 ล้านคนสุดเชื่อตายที่สุดของซีรีส์สืบสวนเกาหลีครองตำแหน่ง top 100แห่งปี 2024 Top Gun Maverick ที่สุดของภาพยนตร์ถล่มรายได้มากกว่า 1,400 ล้านเหรียญรั้งตำแหน่ง top 5 ตลอดกาลบนบล็อกบัสเตอร์สตรีมภาคไทยและภาคไทยที่โมโนแม็กซ์
นี่เราเจอคนกันแล้วนะครับผม
สูญเสียสมรรถภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่ท้อถอย กองทุนเงินทดแทนห่วงใยในการ
ผมจะไปเปลี่ยนปืน
ให้ความคุ้มครองในการรักษาและจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือจัดอบรมเสริมทักษะความรู้
คนอยู่ตรงนั้น ตอนนี้กำลังตีกันนะครับ ผมจะเข้าไปใจเอ็มหน่อยนะครับ
สร้างความแกร่งด้านจิตใจ
รู้สึก ผมจะมาจากทางนั้น บ้านใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ในประวัติศาสตร์
การอุดตันในหลอดเลือดอากาศมันข้ามคนได้ด้วยเหรอ
ได้สิ การที่ฉีดอากาศปริมาณมากกว่า 200 มิลลิลิตรเข้าไปมันอาจจะทำให้เกิดภาวะ air lock ที่หัวใจห้องล่างขวาและทำให้หัวใจห้องล่างขวาหยุดทำงานเฉียบพลัน
เราจะมาหาคนก่อนเลยนะครับ โดนไปแล้ว
เป็นหมออย่างนั้นเหรอ
ใกล้มาก ใกล้มากเลย ใกล้มากเลยใช่ไหมครับผม
โมโนแม็กซ์เท่านั้น
เพราะว่าจะอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะครับ อยู่ตรงบ้านเหล่านั้น
เตรียมเปลี่ยนไปใช้
แล้วผมก็จะมาดักซุ่มยิง
ขณะที่บางส่วนแห่
ตรงนี้นะครับผม
มาซื้อเครื่องปั่นไฟ มดดำเผยดาราสาวเครียดหนัก ลงทุนของ 62 ล้าน
อุ้ย
ใน 7 เดือนอย่างนี้
เราโดนลุมนะครับผมว่าง่ายโดนลุม ดูกันเลยนะผมเอาโดนยิงเอายิงยิงยิงเข้าไปเอายิงเข้าไป อุ้ย นะครับผมก็ขอโทษที่ผมเล่นกากกันด้วยนะครับ โดนลบ11แต้ม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำคลิปก็ผมไม่ค่อยว่ากันนะครับผม งั้น ก็ ขอกล่าวปิดคลิปแค่นี้ผม นะครับผมบ๊ายบาย